ตีอันนี้ แต่ต้องหาอะไรสักอย่างที่จะไป
ไปปุ่นแน่โอ้ย
อ้ำไป
ไปปุ่นแน่
ไม่ไม่ไม่
โอ้ไปพอแล้วพอพอพอป่าพอป่า
ปลาปลาปลาบอกให้ลุงลุงป่าออกเลย
เร็วเร็วเร็ว
บอกให้ลุงลุงป่าออก
ลุงปลาออกลุงปลาออก ปลาออกไป
มันมีพุทธปลานี่นะปลาไปไหนต้น
เอาอันเชือกสนในที่เหงียงมันนะผูกแช่น้ำไว้มันยังค่อยบ่ตาย
ลุงจะปลาอะไรเหรอ
เชือกนะ
ออกป่านี่มันน้ำตาย
เออ
ผู้มันผู้น้อย
เอาใส่นี่เดี๋ยวก็ตายเอาเอาอัน
เอาโยนเนาะ
หาเชือกผูกไว้
ป่ามันจัดหายจัดงามเนาะ
ปลาสะโดยานะ
โยโยนะถามอย่าไปนี่นะ
นี่ป๋า
ปลาสะโดลูก
แล้วเราจะจับยังไงล่ะทีนี้
ให้ลุงเขามาจับเอง
เดี๋ยวกุ้งลองจิกอยู่
ไม่กุ้งไม่จีหรอกเดี๋ยวมันกัดมือไอ้กุ้ง
ไม่ต้องกลัวค่ะก็
ภาษาไทยห้องกิอยู่กะ
ภาษาไทยห้องภาษาไทยห้องจีปลาแหละ
แบบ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  ภาษาปลา เขาจะใส่นิ้ว
แล้วรถล่มนะรถล่มใส่นะ
คุยรถผลจะได้เนี่ยอืม
แต่พ่อด้วยป่านะป่าหายใจก็แล้ว
สามารถหายใจ
เมื่อกี้น้องทามกินปลาเผาปลาที่อีกก็
ไม่ไม่เคยกินมานาน
ไหน
เดี๋ยวพอแล้วพอมันจะกิน
เฮ้ยน้ำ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  เจเลย
นั่นออกอีกแล้ว
นั่นนี่ก็
ปลามันไหล
เอาเจี๊ยกเอาเจี๊ยกปลูกเงี้ยงมันเนี่ยปลูก
ปลามันเค็ม
แก้น้ำเนี่ย ให้ดีนะ
ปลามันอะไรนะ
ปลา
ปลามันอะไรนะ
ปลามันไหลออก
ปลามันไหลออก เมื่อกี้ว่าปลามันเค็มนี่นะ
ป่ามันโดดออก
ปลามันเค็ม ปลามันเค็มหรือเปล่า
ปลามันเค็มหรือเปล่าน้ำมันเค็มหรือเปล่าอีแหละ โอ้
ปลา
ย